FORD ประเทศไทย โดยคุณรัฐกาล จูตเสน กรรมการผู้จัดการ เผยความสำเร็จทางยอดขายของ FORD Ranger และ FORD Everest ในช่วงครึ่งแรกของปี 2567 ด้วยยอดขายรวม 11,282 คัน นอกจากนี้ในโอกาสครบรอบ 28 ปี ของการดำเนินธุรกิจของ FORD ในประเทศไทย FORD ยังได้เปิดตัวแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ FORD 28 Anniversary และยังมาพร้อมข้อเสนอสุดคุ้มด้านบริการที่หลากหลาย ให้กับลูกค้าครอบครัว FORD
ก็เป็นแคมเปญที่เราเตรียมไว้ให้เป็นพิเศษเพื่อฉลองหมุดหมายสำคัญในการครบรอบ 28 ปีฟอร์ดประเทศไทยนะครับ เรามีแคมเปญดีๆ ให้ทั้งลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ แล้วก็ลูกค้าปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมเล่าเรื่องของลูกค้าใหม่ให้ฟังก่อน โดยที่ถ้าลูกค้าออกรถนะครับฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นตัว Ranger หรือเป็นตัว Everest ครับ ก็ในระหว่างวันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ จะได้ 1 สิทธิ์รับส่วนลด cashback สูงสุด 280,000 บาทนะครับ แล้วก็ออก 1 คันได้รับ 1 สิทธิ์ครับ แล้วก็มีweek พิเศษนะครับในวันที่ 14-18 สิงหาคมนะครับก็จะได้รับถ้าออกในช่วง period นั้นจะได้รับ 28 สิทธิ์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่นั้นก็สามารถเป็น also test รถนะครับที่โชว์รูมเราได้ แล้วก็เรามีตัว camping chair เป็นเก้าอี้พับที่น่าสนใจไว้สำหรับให้ลูกค้าที่มา test รถได้ด้วยครับ
ลูกค้าปัจจุบันนะครับของเรานะครับ FORD เองก็พร้อมยินดีที่จะดูแลลูกค้าของเรานะครับเนาะเรามอบโปรแกรม 3 โปรแกรมให้กับทางลูกค้าของเรานะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่นะครับส่วนลด 28% สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งของ FORD นะครับก็จะมีฝาปิดกระบะท้ายนะครับแล้วก็sport bar นะครับของสำหรับที่เราทำงานร่วมกับทาง Hammer นะครับส่วนลด 28%สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับแล้วเราก็มอบแคมเปญส่วนนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับแล้วก็แหวนรองนะครับโดยมีมูลค่าทั้งหมด 280 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็โปรแกรมสุดท้ายที่เรามอบให้กับลูกค้านะครับคือส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่มีการสนใจนะครับที่จะซื้อโปรแกรม FORD Care ของเรานะครับเรามอบส่วนลดพิเศษนะครับ2,800 บาทให้กับทางลูกค้าของเราครับ